โอ้โอ้โอ้จงโดดจงได้จงโดดจงได้พ่วง เฮ้ย อุ้ย Victer
เอ้ยโห Victer ได้อันได้สปริงอันหนึ่ง
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
สำหรับพี่ๆที่อยากเติมเงิน พับจี มีช่องทางการเติมเงินแล้วนะครับ add ไลน์ไปที่ RICHMAN SHOP มีโปรโมชั่นมากมายเลือกกันเลยครับ
มาเปิดกล่อง Victer
เปิดแล้วนะ
มา เปิดเลยสิบกล่องแรก
โอ้โอ้โอ้
ไหนเล่งนานเหลือเกิน
กล่องแรกถือว่ามันน่าจะยังไม่ค่อยของดีหรอกนะพี่ลอกแม่
เฮ้ยโห
ยังไม่ดีหรอกกล่องแรกกับพวกเฮ้ย Victer
เฮ้ย Victer ออกง่ายฮะล่ะ
มันจะออกย้ายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งออกง่ายฮะล่ะได้เหรอ
กล่องแรกได้เลยอ่ะ
โหห้องแรกได้เลยอ่ะ
เจ็ดแล้วนี่อ่ะเจ็ด กล่องแรกคิดว่า
เพราะว่าถ้ากล่องแรกได้แล้วทางต่อไปทางน่าจะเกลือแล้ว เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอ้ยโอ้
เอ้ย
อยากว่าบอกแล้วเกลือ
เออว่าแล้ว แต่ยังดีนะได้ของ
ห้องคาถาด้วยห้องคาถาด้วย
อากระถาพ่อแล้วเลยครับ
คาถาเลยคาถานี่
พ่อเปิดเลยอะ
เดิมถูกนี่นะครับนี่วันนี้เรามี เอ่อแพ็คสำหรับเติม
เติมถูกเติมไว
แพ็คเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อโฆษณาก่อนพ่อโฆษณาก่อน
เติมร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ที่ลิสต์แมน
เนี่ยครับ RICHMAN SHOP นะครับแล้วเนี่ยมีสุ่มสามสิบครั้งใช้ แปดร้อยสิบเก้าบาทได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ยู ซี นะครับเนี่ยถ้าเป็นแพ็ค สามร้อยครั้งนี่ ได้หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย
หมื่น
ยูซี
เจ็ดหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ด
เออ ใช้หกพัน ยู ซี แพ็ค หกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้า ยู ซี คุ้มมากอะนะทำเนาะ
เยอะ อันนี้อันนี้แถมไม่พันดูสิใช่ไหม
ใครสนใจเติมเติมได้นะครับที่ RICHMAN SHOP
ไปเปิด
ไปเปิด เราเหลือสปริงอีกอัน
เจ็ด
เจ็ดอันเลย
ว่ามันจะเกลือแน่นอน โอ้ชุดเลยได้ของได้ครบชุดแล้ว
เออชุดแล้ว
แล้วยังดีนะไม่เกลือ ยังดีเออมันออกของแรงไง
เฮ้ยได้ชุดชุดแล้วว่ะปืน Victer
เตอร์เตอร์พ่อลองเปิดมั่งเปิดเปิดเปิดพ่อเปิดมั่ง
พ่อ พ่อต้องท่องคาถาเติม เติม ยู ซี ถูกไวปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเติมที่ RICHMAN SHOP สาธุเพียงขอให้ได้สปริงสี่อันรวดเลย
สี่อันเลยเหรอ
เออได้
เฮ้ย
เพียง
ก็คิดว่ามันจะได้สี่อัน
โธ่แบบพ่อ เอื้อ
เออ
เอื้อ
เออ
เออ
เออชุดเอ ครบเซตเลย
โอ้โหอะไรกันน่ะ
เออ อืม
เฮ้ยได้ lucky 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 อย่างน้อยก็ต้องได้กระป๋องนะทางกระป๋องก็ยังดีได้อะไรก็ได้นะโอเค ตอนนี้เปิดครบแล้วได้อะไรนะ
เปิด โอ้โหกระป๋องยังดียังดี
มาเปิดต่อเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย
แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
โอเคไปต่อ
โอ้มันเลยจง
ปัจชเย
มีจง
ปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท อปัตติโทอป
เออพ่อมัน
ไม่ไม่ต้องเปิดรูปสปริงอะไรเงี้ย
ใช่เปิดดิ
โหสปริงไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้สปริงเลย
โอ้ เออ
เออ
เห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าจีเอ็มหลอกเรา
มันหลอก จี เอ็ม มันหลอก
เอ็มหลอกเรา
อ่ะเปิดอีกรอบ
ให้เปิดรอบใช่ไหม
ให้เปิดอีกรอบ
ไงไงไง เติม ยู ซี ถูกไวปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเติมที่
ทำไมมันยาวจัง
RICHMAN SHOP เท่านั้นเพียง
ทำไมยาว
สนใจไปเติม RICHMAN SHOP ได้นะครับถ้าเติมแล้วบอกว่ามาจาก RBFTV เดี๋ยวมีส่วนลดให้นะครับ
เติม ยู ซี ถูกไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ RICHMAN SHOP เอายังไงครับ
เออ
เอ้ย เอ้
เออ
ย โอโอโอจงโดดจงได้จงโดดจงได้ พ่วง เอ้ยโอ้ย Victer
เอ้ยโอ้โห Victer ได้อันสปริงอันหนึ่ง
อุ้ย
โอ้
หนูเปิดเองนะเนี่ยพ่อ
เอ้ย เอ้ย
พ่อนี่หนูเปิดเองนะเนี่ย
สปริงอันหนึ่งอ่ะ
พ่อหนูเปิดเองนะเนี่ย
ไข่กี่อัน
หก
ขาดอีกหกหกอันใช่ไหม เอาตรงนี้ได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยไข่
เพชรภูมิมาโอจงโด
โหเหลือห้าพันเองทาม
โอจงโดดโอจงโดโอจงโดโอจงเหม็นโอเพียง
ได้ไหมเนี่ย
โอสมิงอมูอัสมีอัง
เอาขอบคุณที่พี่เขาส่ง
ไม่จบตาตาขอบ
เอ้ย
เอ้ย เฮ้ยอ๋ออันนี้ก็ซ้ำ
โอ้โห โอ้โอ้ โอ้
โอ้ พ่อออกสะ
โอ้
ออกเลสามอัน หรือว่าอันถือว่าอันนี้แบบไม่เกิน อาสบุกอาซิบิกอาซิบุกคนจนเออเกียนเออจงเออ ปิ้ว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  หมดแล้วนะสองพันลูปี
นี่ไงสปริงอ่ะอย่างน้อยก็ได้เวลสี่ก็ยังดี
อืม อืม
โอ้โห
พอเปิดอ่ะเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะได้ละ ไป ขอให้จงโดดจงโดดจงเดินเกลือไปแล้ว
เนี่ย
โอ้ โห
วิ่ง
โอ้รถตู้อีกแล้วครับ
ตู้ตู้ที่เปิดโชว์รูมแล้วเนี่ยหมวกกันน็อกที่เปิดขายหมวกกันน็อกกันแล้วเนี่ย
ส่งนี้ใช่ไหมพ่อ พ่อส่งนี้ใช่ไหม
ใช่
ส่งส่ง
ไปลักกี้ได้กระป๋อง
ใช่เหรอ
พูด
Victer
เฮ้ย เหลือกี่อัน
สี่ โหพ่อเราไม่อัพก่อนเหรอเฮ้ย เราอัพก่อนดีไหม
อัพ
อัพสอง ทุบไป โอ้ย อะซุย
และอันถ้าเธอ เลเวลสี่ไข่อันไข่อัน
หนึ่งทับกระป๋องด้วย
ไข่หนึ่งอันเองดิ
กระป๋องด้วย
ไข่หนึ่งอันเองทำหนึ่งอันได้สี่ได้สี่ยังดีขอได้อีกอันหนึ่ง สปริงอันหนึ่ง
พ่อเปิดพ่อเปิดพ่อเปิด หนูบอกเลยว่าได้สิบอันพ่อเปิดได้น่าจะได้สามอัน โอ้จงโดนเพียง
มานี่เป็นไงเนี่ย
วิกเตอ ร์
ได้ครบยังเนี่ย
สี่แล้วแต่แต่แต่ต้องการกระป๋อง
กระป๋องกี่อันอ่ะดูดิดูกระป๋อง
มันต้องใช้แปดสิบอัน
โห
อ้าว
ขอได้ขอให้โดนนะน้อนไทม์
เนี่ยพันดูสิ
ซื้อเลย ซื้อเลย จะไม่ต้องลุ้นจะได้เปิดให้ ให้ได้เปิดพี่ๆเขามาเล่น เลเวลสี่แล้วด้วยเนี่ยครบแล้ว เย้พอแล้วเลเวลสิบพอแล้วเราต้องเลเวลห้าเนาะ
So what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies, but we get along when I'm inside you. You're like a drug that's killing me. I cut you out entirely, but.